ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
อา โอเค ตั้งแต่ต้น อี พี ก็คือพา
ใช่
นิ่งเฟิงจื้ออะ พาถังซานไปหาคน
ลูกศิษย์
อา ก็คือลูกศิษย์ของเขา คนที่เหมือนรู้เรื่องราวของพ่อบ้าง
อืม ใช่กำลังตามสืบอยู่
ซึ่งอืม ใช่ๆ
อืม
เหมือนเขาจะมีข้อมูลบ้าง แต่ว่าที่เขาพูดถึงสิ่งของสิ่งหนึ่งน่ะ
เขา
เตเต็งหมายถึงแม่ใช่ไหม
จริง เขาว่าเป็นแม่
ทำไมเขาพูดเหมือนเขาไม่รู้ว่าเป็นแม่เลยอะ สิ่งของนั้นน่ะ
ใช่ เพราะไม่มีใครรู้ว่าแม่เป็นสัตว์วิญญาณไง
อ๋อ เพราะว่าเขาพูดว่า
เออ
แม่ก็หายไป ที่ ที่น้องถามว่า "อ้าว แล้วแม่ล่ะแล้วแม่น้องล่ะ?"
อืมแม่ก็หายไปตั้งแต่นั้น
แล้วคนนั้นก็เลยว่า "แม่ก็หายไปตั้งแต่นั้น" อ๋อ
ก็คือ
แสดงว่าสิ่งของที่เขากำลังหาอยู่น่ะจะมีแค่พ่อ มี อ่า คน
สำนักวิญญาณยุทธ์รู้
ที่รู้ อา
อา
คนอื่นไม่รู้เนาะ
ก็คือเข้าไปอะ ตอนแรกเหมือนกับเข้าไปปุ๊บ
อืม
หลังจากนั้นน่ะ พ่อได้บรรลุเป็นพรหมยุทธ์อะไรนะ
อืม ราชทินานามคุณเพมพรหมยุทธ์ที่อายุน้อยที่สุด
อายุน้อยเออพรหมยุทธ์ อายุน้อยที่สุด เออ นั่นแหละ นั่นคือสิ่งของที่พ่อได้รับแล้วแล้วออกมาน่ะ
ใช่ อืม
อืมของนั้นมัน
ก็เลยแม่ก็หายไป
ใช่
ซึ่งคนที่ คนที่ตามอะ ก็คือ อ่า สำนักวิญญาณยุทธ์อะ ก็คือเขาตามเพื่อที่จะเอาแม่ใช่ไหม แต่ไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลย
ใช่ๆ ใช่ไม่มีใครรู้
ไม่งั้นถ้าคนรู้อะ คนอาจจะ Anti เหรอ Anti สำนักวิญญาณยุทธ์เหรอ เขาก็เลยไม่พูดเหรอ?
ไม่แน่ใจ สำนักวิญญาณยุทธ์
ก็หายไปเลยเหรอ?
ไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่ Anti แน่นอน เพราะเขาเป็นแบบ เขาต้องล่าสัตว์วิญญาณยุทธ์อยู่แล้ว
อ๋อคนไม่ Anti อยู่แล้ว แต่ทำไมมันเรื่องนี้มันไม่เล็ดลอดออกมาเลยอะ
ใช่
เรื่องของแม่อะ
ก็คือเหมือนกับเขาน่าจะเก็บเป็นความลับเปล่า
อ้อ
เผื่อ ไม่ให้แบบ ยังไงล่ะ ไม่ให้คนไปคบกับอันนั้นหรือเปล่า
อ๋อ
ถ้าเกิดรู้ว่าคบกันได้แล้วมีลูกได้มันอาจจะ
อืม
เปลี่ยนไปอะไรหรือเปล่า
อ๋อเขา
เออ
เขาก็เลยไม่ได้พูดเรื่องนี้ว่า ที่
ใช่
ที่เขาอัปถะ อัป อ่า วงแหวนได้ เพราะว่าแม่อะไรงี้
เพราะอะไรใช่
ก็เลยไม่มีใครพูดถึง
ใช่
แล้วที่บอกว่าฆ่าฆ่า
อาจจะเป็นความลับ
เจ้าสำนักนี่คือ
อ๋อเป็นเหมือนกับ
อืม
เขาเรียกว่าอะไร องค์สังฆราชคน
คนก่อน
อืม
ก็คือพ่อฆ่าในวันนั้นเลยใช่ไหม?
ไม่แน่ใจว่า
เพราะว่า ข เมื่อกี้เขาพูดว่า
หลังจากนั้นอืมตาย
หลังจากนั้นเออหลังจากนั้นก็ตาย แล้วก็องค์สังฆราชองค์ใหม่ก็ขึ้นครองราชย์ อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะบาดเจ็บเปล่า แล้วก็ตาย
อ๋อ เขาไม่ได้บอกเราเนาะ
เพราะสู้กัน
อา ๆ เขาไม่ได้บอกเรา
โอ้แสดงว่าคนนั้นเหรอ คนที่อยู่ ที่ลอยมาน่ะ คนนั้นเหรอ ตายเหรอ?
คนที่หัวขาวอะเหรอ?
เออ ไม่แน่ใจคนนั้นหรือเปล่าวะ
ในวันนั้นมันมีอีกไม่ใช่เหรอคนน่ะ
สามคน
เออ มันมีเหมือนคนที่เป็นดอกเบญจมาศด้วย
ใช่ แล้วมีอีกคนหนึ่งเป็นเหมือนเกราะดำ
มีแล้วก็มีอีกคนหนึ่งใช่แล้วก็มีองค์สังฆราชนะ
ๆ อีกคนหนึ่งเออ
วันนั้นอยู่ด้วยกัน
เออ สามคน
ฝั่งนั้นน่ะอยู่ สาม คน แล้วก็มีพ่อของถังซาน แล้วก็มีแม่ของถังซาน
ใช่
ใช่ แล้วเขาหายไปไหน สอง คนนั้น
สอง คนไหน?
คนที่เป็นเบญจมาศกับอีกคนหนึ่งที่เป็นเกาะ
เบญจมาศก็เห็นอยู่นี่
อ๋อ ยังเห็นอยู่เนาะ
ใช่ เบญจมาศที่ ที่เหมือนกับปู่อะไรนะ ปู่เขาเรียกว่าอะไร
ปูไหม
ตู้ ตู้ ตู
ตุกูป๋อ
ตูกูป๋อ
อา
อา ที่เหมือนกับมีดอกมาแล้วว่า เฮ้ย เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ไงอะไรเออ
อ๋ออันนี้ยังอยู่อยู่ แล้วก็ฝั่งนี้เห็นหรือยัง
ใช่
อีกฝั่ง อีกคนหนึ่งอะ เห็น เห็น เห็นบ้างหรือยัง
ยังๆอืม
อ่า ยังไม่เห็น แต่ว่าองค์สังฆราชอะ ก็คือเสียแล้วเนาะ
น่าจะเสียแล้ว
ที่อยู่ในวันนั้นนะ
ใช่ ถ้าตามนี้นะ
อ๋อ แสดงว่า เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ คนที่รู้เหตุการณ์เรื่องเนี้ย ยังมีชีวิตอยู่ ก็คือมีพ่อ
สามคน
มีคนเบญจมาศ แล้วก็คนนั้นเรายังไม่รู้ว่ายังมีชีวิตไหม
ใช่
มี สาม คนนี้ที่ยังอยู่ โอเค
เออ แล้วก็เหมือนกับพี่เสี่ยเนี่ยเหมือนกับเป็นลูกของ
อา ที่เสียอืม
ของเทียนโต่วเปล่า?
อา ของ เขาเรียกว่าเป็นเหมือนประมุขของเทียนโต่วอืม
ใช่
ซึ่งประมุขอะ
อืม
ก็คือคนที่อยากจะได้ถังซานนี่แหละ เป็นศิษย์ที่
เออ
ที่มองแรงอะ มองแรงคนนั้นว่าเธอไล่เขาไปเหรอ
<chuckles> เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เธอพลาดได้ไง
เธอพลาดได้ไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ แล้วไอ้ที่นั่งอยู่อะ มันเป็นคนจากสำนักวิญญาณยุทธ์
อา
อา ไอ้ที่มันแบบว่า ที่แบบต้องเจออะไรสักอย่างที่พูดตอนก่อนจบอะ
อา
เออ มาจากสำนักวิญญาณยุทธ์
ๆๆ อาเออ
อืม โอ้โฮ
นี่แหละวันนี้ก็ได้ ก็ได้ไปเจอคนนี้เนาะ แล้วก็ได้รู้ว่าคนเนี้ยที่จริงแล้วไม่ใช่คนผมขาววันนั้นเราไปจำสับสนกัน
เออ
เพราะเขาผมขาวเหมือนกัน
ใชๆๆ
แต่คน่เนี้ยเราเพิ่งเจอวันนี้ครั้งแรก
ครั้งแรกๆ
อืม
พี่เสี่ย พี่เสี่ย
อ่า หลังจากนั้นก็กลับมา แล้วก็เหมือนกับก็มีเหตุการณ์ เออ ตลก ๆ คือ พี่ พี่ไต้ก็ไปเจรจาเรื่องชุดยังไม่จบทุกคนอยากจะเปลี่ยนชุดนั่นแหละเออ
<chuckles> ไปเถียง <chuckles> กับผอ. เออ
หลังจากนั้นก็อาจารย์ใหญ่เนาะ ก็พาน้องนิ่งหลงหลงกับถังซานเนี่ยไปคุยแบบเหมือนกับที่ลับตาไป
เออฝึกพิเศษ
ไปฝึกพิเศษให้น้องนิ่งหลงหลง
เออ
แล้วก็เหมือนกับจะฝึกวิชาลับด้วย
ใช
ซึ่งต้องฝึกคู่กันกับคนที่เขาจะเลือก
่
ก็คือเขาเลือกถังซาน
เออ
อาจารย์ใหญ่อะเลือกว่าถังซานอะเหมือนเหมาะที่จะแบบฝึกกับน้อง อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกับว่าเขาอยากมาคุยกันส่วนตัวเลยว่าให้ถังซานฝึกได้ไหม
อืม
ถ้าคุยกับคนอื่นมันจะโจ่งแจ้งเกินไป
อืม
เพราะมันเป็นวิชาที่มันเป็น
ใช่ วิชาแบบลับอืม
ลับของตระกูล
ใช่
เออ
ๆ อาจารย์ค่อนข้างรู้เยอะเลยนะ
เออ
ในเรื่องของ
เยอะมาก
ในเรื่องของอะไรลับ ๆ ของตระกูลน้องนิ่งหลงหลงซึ่งน้องก็บอกว่า
ใช่ๆๆ
อุ๊ย ท่านรู้ได้ยังไง แต่แก แกก็บอกว่า
เออ
ถ้าคนที่ระดับปริญญายุสูง ๆ อะ เขาจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว ในเรื่องของการใช้พลังจุดอ่อนเออ
ใช่ จุดอ่อนจุดนั่นเออ
จุดอ่อนของ ของน้อง อะไรเงี้ย
ใช่ แล้วเหมือนกับ กับว่าพละ เขาเรียกว่าอะไร วิชาเนี่ย วิชาลับเนี่ย มันจะช่วยเสริมในจุดนั้น ทำให้ใช้ได้นานขึ้นเปล่า?
อื
อืม
มๆ ๆ ก็เลยอยากให้ฝึกเพิ่ม
เออถังซานนี่ โอ้โฮ ได้วิชาลับอีกนะ โหดไปไหนเนาะ โคตรโหด
ทุกคนล้วนแบบ เฮ้ย แล้วก็เขาพูดมี มีตอนนั้นไง ที่ ที่พ่อของน้องนิ่งหลงหลงยืนคุยกับลูกศิษย์น่ะกับพี่เสี่ยน่ะ
อา
เหมือนกับพี่เสี่ยน่าจะอนาคตน่ะ พี่เสี่ยอยากจะ เหมือนแกกำลังหาใครสักคนหนึ่งที่จะช่วยเรื่องอะไรของแกนี่แหละแล้วแกก็
อืม
ทีแรกแกพูดว่า โอ๊ย ถังซานเขาก็เก่งนะ แต่ว่าเขาอายุยังน้อย เหมือนประมาณว่าจะมองข้ามถังซานไป
อา
แต่ว่านิ่งเฟิงจื้อบอกว่าอย่าไปแบบอันนี้เขา
ใช่
อย่าไปแบบว่าไปมองข้ามเขานะอะไรเงี้ย
อา
คือที่จริงแล้วเขาอะเป็นคนที่ถ้าได้ฝึกดีๆอะเขาอาจจะเก่งกว่าพ่อเขาในอนาคตเลย
ใช่กว่าพ่อ
วิ
แล้วก็บอกวิธีการเข้าหาด้วยว่า
ใช
เจ้าแค่เข้าไปเป็นเพื่อนเขาอย่างจริงใจ
่ ใช่
เออ เขาจะช่วย
ถ้าอยากใช่
อืม
คือเขาอะเป็นคนที่ อะไรวะ อะไรเรื่องมิตรภาพนี่แหละ เพราะว่าแบบเขา
อา
นิ่ง นิ่งเฟิงจื้อบอกว่าถังซานเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่าเรื่องมิตรภาพมากๆ อย่าไปเข้าหาเขาด้วยเรื่องที่แบบว่าเหมือนไปเสนออะไรเขาไม่เอาแน่นอน
ใช่ เออ เออใช่
เราต้องเข้าหาเขาด้วยความรู้สึกแบบจริงใจ
ความจริงใจ เออ
เดี๋ยวเขาก็จะตอบกลับมาด้วยความจริงใจเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ โอ้โฮ พ่อพูดก็ดีเออ
รู้จักดีมากรู้จักถังซานดีมาก
<chuckles>
แกน่าจะรู้จัก แกคิด แล้วเขาคิดว่าแกน่าจะสนิทกับพ่อของถังซานด้วย แล้วถังซานอาจจะมีนิสัยคล้ายๆพ่ออะ
ใช่ อา
เขาก็เลยรู้จัก ค่อนข้างรู้จักถังซานดีอืม
เออ
เหมือนที่แกเข้าหาถังซานด้วยความจริงใจแหละ ไม่ไม่
เออ
ไม่เซ้าซี้เรื่องอะไรทั้งนั้นแบบอืม
ใช่ อาวุธก็เข้าหาแค่นั้นแล้วก็จบ
ไม่พูดบ่อย ไม่ ไม่กดดันเขาอะไรเงี้ย
ใช่
ถ้าเขาอยากทำให้เขาก็ทำเองอะไรเงี้ยอืม
เออ เออ
อืม
แต่ถังซานนี่เก่งไปไหนในตอนนี้ <chuckles>
ใช่ ๆ
โอเค
ค่อนข้าง เขาอะค่อนข้างแบบว่า คิดไปถึงอนาคตเลยตอนที่นิ่งเฟิงชื่อพูดอะ ที่บอกว่า
โอ้ เก่งกว่าพ่อ
อนาคตเออ เขาฉันแบบมองภาพไปเลยแบบโว้อะไรอย่างเงี้ยแบบวิญญาณยุทธคู่ <chuckles>
อืมใช่ ขนาดพ่อ ขนาดพ่อมีวิญญาณยุทธ์อันเดียว คิดดูอะ
ใช่ อันนี้ลูกมีวิญญาณยุทธคู่
พ่อยังมาแบบ หนึ่งในใต้หล้าด้วยนะใช่ไหมตอนนั้นนะโคตรโหด
ใช่ใช่ใช่ ใช่ เด็กเห็นถังซานเวอร์ชั่นแบบสุดยอดเลยอะ
เออ
<chuckles> โอเค เดี๋ยวเราไปดู อี พี เจ็ดสิบเอ็ด ต่อเลยนะคะ
ครับ